ยี่สิบประโยคของสาวยันเดเระเบื้องต้น ขอโทษนะจ๊ะ ไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ถ้าไม่รบกวนเธอมากอยากให้เธอเลิกยุ่งกับเขาจะได้ไหม ถ้าไม่เลิกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอเพราะสำหรับฉันแล้วมีแค่เธอเท่านั้น ที่ฉันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอได้ หนีไปกันนะสองคนแทนคนอื่นนะปล่อยเป็นเหยื่อล่อไว้ที่แบบนี้แหละ พวกเราหนีไปสองคนเถอะนะ นี่นายโกหกฉันเพื่อไปหาเธอคนนั้นกันเหรอ ไม่จริงโกหกโกหกโกหก เรื่องที่เธอยุ่งกับเขา ซึ่งเขานับเป็นของของฉัน ฉันเตือนเธอแล้วนะ แต่เธอกลับไม่สนใจ ฉันก็ไม่ได้คิดที่จะข่มฆ่าเธอหรอกนะ เพราะฉันนะจะฆ่าเธอจริงๆ ทำไม ทำไม ทำไมนะถึงเชื่อใจยายน่ามากกว่าฉันล่ะ ทำไม ทั้งหมดนี้เป็นเพราะยายนี่ ถ้ายายนี่ไม่ปั่นหัวเขา เขาก็จะเชื่อฉันมากที่สุด ฉันจะฆ่ายายนั่น แก แกไม่ตายดีแน่ อรุณสวัสดิ์นะ เปิดประตูออกมาสิ นี่ได้ยินไหม เปิดประตูออกมาสิ เธอกลัวอะไรอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันกำจัดหมอนั่นที่เป็นปัญหากับนายให้แล้วนะ เปิดประตูสิ ให้ฉันเข้าไปสักทีสิ ฉันจะต้องทำยังไงให้นายหันกลับมาสนใจฉันล่ะ ฉันต้องเชือดยายนั่นทิ้งใช่ไหม ตอบมาสิ ขอโทษทีนะ ที่นี่มันแคบไปหน่อยนะ แต่ที่นี่มันก็เหมาะที่จะเป็นจุดฝังศพของแกไง <laughs> ไอ้ตอแหล ฉัน ฉันมีชีวิต ฉันมีตัวตน ฉันไม่ใช่ของปลอม จะไม่ยอมเสียเขาไปเด็ดขาดต่อให้ฉันจะเสียอะไรไปก็ตาม เรากำจัดนั้นนั่นให้ได้ เราต้องกำจัดคนที่ขัดขวางเรากับเขาให้ได้ <laughs> ตายซะ ตายคนที่แยกเขาไปจากฉันนะตาย ตาย <laughs> น่าสนุกจังเลยนะ ดีจังเลยที่มา สนุกมากพอที่จะเป็นลานประหารของยายนั่น เลิกตอแยกับยายนั่นสักที ถ้าไม่เลิกฉันจะตัดหัวยายนั่นมาให้นายดู ฉันทนไม่ได้ที่ต้องเห็นเธออยู่กับนาย ถ้าต้องทนแล้วก็ฉันฆ่ามันทิ้งซะดีกว่า ถ้าเกิดในใจนายมีฉันคนเดียวไม่ได้ ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอก แค่ฆ่านายซะจะดีกว่า <laughs> แค่นี้เขาก็เป็นของฉันคนเดียวแล้วไม่มีใครเอาไปได้อีกแล้ว <laughs> ฉันรักเธอนะ <laughs> ที่นี่มันแคบไปหน่อยนะ แต่ที่นี่มันก็เหมาะที่จะเป็นจุดฝังศพของแกไง <laughs> ไอ้ตอเลย ฉัน ฉันมีชีวิต ฉันมีตัวตน ฉันไม่ใช่ของปลอม จะไม่ยอมเสียเขาไปเด็ดขาดต่อให้ฉันจะเสียอะไรไปก็ตาม เรากำจัดนั้นนั่นให้ได้ เราต้องกำจัดคนที่ขัดขวางเรากับเขาให้ได้ <laughs> ตายซะ ตายคนที่แยกเขาไปจากฉันนะตา พวกเราหนีไปสองคนกันนะ นี่นายโกหกฉันเพื่อไปหาเธอคนนั้นกันเหรอ ไม่จริง โกหก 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 เรื่องที่เธอยุ่งกับเขา ซึ่งเขานับเป็นของของฉัน ฉันเตือนเธอแล้วนะ แต่เธอกลับไม่สนใจ ฉันก็ไม่ได้คิดที่จะข่มฆ่าเธอหรอกนะ เพราะฉันนะจะฆ่าเธอจริงๆ ทำไม ทำไม ทำไมนะถึงเชื่อใจยายน่ามากกว่าฉันล่ะ ทำไม ทั้งหมดนี้เป็นเพราะยายนี่ ถ้ายายนี่ไม่ปั่นหัวเขา เขาก็จะเชื่อฉันมากที่สุด ฉันจะฆ่ายายนั่น แก แกไม่ตายดีแน่ อรุณสวัสดิ์นะ เปิดประตูออกมาสิ นี่ได้ยินไหม เปิดประตูออกมาสิ เธอกลัวอะไรอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันกำจัดหมอนั่นที่เป็นปัญหากับนายให้แล้วนะ เปิดประตูสิ ให้ฉันเข้าไปสักทีสิ ฉันจะต้องทำยังไงให้นายหันกลับมาสนใจฉันล่ะ ฉันต้องเชือดยายนั่นทิ้งใช่ไหม ตอบมาสิ ขอโทษทีนะไอ้ตาย <laughs> น่าสนุกจังเลยนะ ดีจังเลยที่มา สนุกมากพอที่จะเป็นลานประหารของยายนั่น เลิกตอแยกับยายนั่นสักที ถ้าไม่เลิกฉันจะตัดหัวยายนั่นมาให้นายดู ฉันทนไม่ได้ที่ต้องเห็นเธออยู่กับนาย ถ้าต้องทนแล้วก็ฉันฆ่ามันทิ้งซะดีกว่า ถ้าเกิดในใจนายมีฉันคนเดียวไม่ได้ ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอก ยี่สิบประโยคของสาวยันเดเระเบื้องต้น ขอโทษนะจ๊ะ ไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ถ้าไม่รบกวนเธอมาก อยากให้เธอเลิกยุ่งกับเขาจะได้ไหม ถ้าไม่เลิกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ เพราะสำหรับฉันแล้วมีแค่เธอเท่านั้น ที่ฉันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอได้ หนีไปกันนะ สองคนแทนคนอื่นนะปล่อยเป็นเหยื่อล่อที่แบบนี้แหละ